รู้สึกตื่นเต้นครับพี่หนุ่มครับแล้วก็ได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับขอบคุณ Adidas ครับที่ได้ให้ผมมาเป็นตัวแทนของ Adidas มาเข้าร่วมงานเมเจอร์ใหญ่ๆแบบนี้ครับ มีการเตรียมตัวมาหลายเดือนอยู่เหมือนกันครับครั้งนี้ก็อยากจะทำเวลาให้ดีแล้วก็อยากจะทำให้เต็มที่ครับ อยากทำเวลาให้ดีขึ้นครับได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเพราะว่าเบอร์ลินครั้งนี้เป็นสนามแรกแล้วก็เป็นเมเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดก็เป็นครั้งแรกของผมครับ พลังงานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับพี่หนุ่มครับต่อมาก็ในเรื่องของการแต่งกายดูสภาพอากาศว่าสภาพอากาศร้อนไหมหนาวไหมต่อมาก็จะเป็นรองเท้าเราก็ควรเลือกรองเท้าที่เราถนัดที่สุดครับ ครั้งนี้ผมจะใช้รองเท้ารุ่น Adizero Adios Pro 3 ครับ อันดับแรกในเรื่องของความเสถียรของรองเท้าครับแล้วก็ความเด้งนุ่มของรองเท้าครับ
คือมั่นใจกับคู่นี้เลย
ใช่ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาคนไทยนะครับที่มาเข้าร่วมเบอร์ลินมาราธอนในครั้งนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนักกีฬาชาวไทยด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ Adidas ที่ให้ผมนะครับสัญชัยนามเขตครับมาร่วมการแข่งขันเมเจอร์ใหญ่อย่างเงี้ยครับแล้วก็หวังว่าอยากจะมี ไปอีกเมเจอร์หลายๆเมเจอร์นะครับผม ขอบคุณครับ